สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรี สวัสดี เอฟ ซี ทุกช่วงอายุเลยนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำ topic ฟินฟินละมุนต่อใจหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบว่าเออดูดราม่านิดๆนะคะ ในชื่อ topic คือเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูซิเอาตรงๆ เอาชัดๆ เอาแบบว่าให้มันแบบว่า จบขาดสะบัดสะบัดเอ่อห้ำหั่นอะไรขาดสะบั้นเออขาดสะบั้นไปเลยดีไหมมาค่ะ <coughs> เอาตรงๆนะคะ พลังงานตอนนี้พี่ไพ่ทาโร่บอกทีว่าคนที่คุณผู้ฟังนึกถึงคิดถึงนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ช่องนี้อ่านพลังงานไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ <coughs> มาค่ะ สับไพ่ไว้แล้วอ่านกันไปทีละใบสไตล์ช่องนางฟ้า พลังงานไพ่ทาโร่ใบแรก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Eight of Swords เขาคิดว่าคุณเนี่ย เปลี่ยนไปนะ คุณเนี่ยดูนิ่งๆ คุณดูแบบว่า <coughs> มี passion มีเรื่องใหญ่ให้ต้องทำหรือเปล่า หรือบางสิ่งนะคะ เขาคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ เขาคิดว่าคุณยังไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ <coughs> คล้ายๆว่าคุณอาจจะฟังคนนั้นมาคนนี้มาว่าแบบ โอ้มีแฟนมันน่าเบื่อนะ แบบว่าถ้าจะผูกมัดชัดเจนกับใครอะ มันเหมือนแบบดำดิ่งลงไปเลยนะ มันถอนยากนะ เขาเลยรู้สึกว่า คุณเหมือนยังไม่พร้อมเปิดใจให้เขานะคะ เขาคิดว่าคุณมี space มี passion มีกำแพง ยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้เขา เขาคิดว่าคุณเนี่ยแบบ อาจจะแบบไปรับฟังเรื่องราวคนรอบข้างมา อาจจะฟังเรื่องของเพื่อน ญาติพี่น้องคนรอบข้างก็แบบ เออเพิ่งแต่งงานไปอ่ะ มันไม่โอเคเลย สองปีผ่านไปแบบว่าไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ เฮ้อ น้ำต้มผักที่ว่าหวานตอนนี้ขมปี๋เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือประมาณว่า คุณเนี่ยปิดกั้น คุณกลัวความรัก คุณเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน เขาคิดว่าคุณเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนไม่อยากเปิดใจรับรัก <coughs> รับการผูกมัดจากเขานะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Eight of Swords แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขามองว่าหนึ่งดาบที่มันปักอยู่ในใจ ปักอยู่ในหัวสมองคุณเนี่ย เขาจะพยายามค่อยๆทำให้มันนุ่มนวลอ่อนยุบยาบลงได้ไหม เขากำลังคิดว่า ถ้าเขาชอบคุณขนาดนี้ เขาต้องสู้สิ เขาต้องเข้าถึงคุณให้ได้สิ ต้องพิชิตหัวใจคุณให้ได้สิ เรื่องอะไรเขาจะไปแบบให้คนอื่นแบบว่าเข้ามาแบบไซโคคุณล่ะนะคะ ต่อให้คุณเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนหยุดฝนตกเนี่ย เรามาแบบว่าเป็นเจ้าสาวของเราก็ได้นะนะคะ คนคนนี้ไม่ย่อท้อแล้วก็มุ่งมั่นอยากจะพิชิตหัวใจคุณ แล้วก็อยากให้คุณลดอัตราตัวตนลดอีโก้ แล้วก็ ลดตรรกะความแบบว่า โอ้ คิดว่าความรักมันไม่โอเคนะคะ เขามองทะลุเลย เขารู้สึกว่าคุณกลัวความรัก คุณแบบว่ากลัวการเสียใจผิดหวัง ในอดีตคุณอาจจะเจอคนไม่จริงใจ คนไม่น่ารักเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วคุณเหมือนแบบ เฮ้อ เบื่อจังเลยอะ มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าไม่จริงใจปลอมอะไรเงี้ย เขาคิดว่าคุณคงเจอมาเยอะ คุณเลยรู้สึกอยากจะปกป้อง ปิดกั้น แล้วก็ปิดกั้นเขาด้วยนะคะ อ่า Eight of Swords นะคะ หนึ่งดาบนี้คุณกับเขาอาจจะเกิดธาตุลมได้นะคะ ไปต่อค่ะ ดูซิเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ โอ้ Hangman ฉันรักเธอ ฉันคิดถึงเธอ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบสอง ราศีกุม ฉันรักเธอนะ ฉันคิดถึงเธอนะ แต่ว่าการที่เธอมองฉันว่าแบบกลัวแบบไม่จริงใจ เจ้าชู้ ไม่น่ารักอะ ขอเวลาฉันหน่อยนะ ที่ฉันจะเข้ามาแบบว่าทำให้เธอนุ่มนวล นุ่มนิ่มเปิดใจขึ้นนะคะ ตอนนี้เขาคิดว่าถ้าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์เข้ามาหาคุณคืบคลานเข้ามาแบบกระดึบกระดึบเนี่ย เขาจะต้องเจ็บแน่ๆ เพราะว่าคุณคงจะแบบว่าปิดกั้นทุกช่องทาง แบบประมาณว่าถ้าเขาเอาหัวใจลงมาเล่นกับคุณตอนเนี้ย เขาจะต้องแบบว่าอู้เหนื่อยแล้วก็เจ็บแล้วก็เศร้าแน่ๆเลย เขาเลยต้องวางแผนที่จะเข้ามาแบบกัลยาณมิตรแบบพี่น้องแบบเพื่อนหรือว่าแบบคนที่แบบว่าคอยที่จะส่งพลังงานบวกให้คุณนะคะ เขาคิดว่ายากมากๆเลยการที่จะจีบคุณจะแบบพิชิตหัวใจคุณแต่ก็เอาหน้าเอาวะนะคะ สักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มันโดนใจมันตรงปกมันเป็นสเปคอะคุณอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคตรงปกโดนใจไม่ปลอมแบบ จริงใจจนเขารู้สึกว่าแบบโอ้ถ้าจะเอาอะไรเข้ามากระแทกความรู้สึกคุณที่มัน toxic เนี่ยไม่เอาไม่เอาต้องไปล้างพลังงานก่อนนะคะ นี่คือพลังงานของ Hangman Eight of Swords นะคะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบสองคิดว่าจะต้องหาวิธี <coughs> เข้าหาคุณแบบแยบยลค่อยๆกระดึบกระดึบคืบคลานให้คุณแบบว่าไม่ไก่ตื่นนะคะ เขาไม่อยากจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปต่อค่ะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณดูสิอัศวินถือไม้ เธอน่ารัก เธอแสนดี เธอเป็นคนตรงๆ เธอเป็นคนอารมณ์ดี ใครอยู่ใกล้เธอก็แบบชุ่มฉ่ำหัวใจ ประมาณว่าเธอจะกลัวฝนทำไม เธอจะเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนทำไม ใครๆก็อยากจะปกป้องเธอรวมถึงเราด้วยนะคะ <coughs> พลังงานอัศวินถือไม้ คุณกับว่าอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ <coughs> ขอโทษนะคะ เจ็บคอ คนคนนี้นะคะ มองคุณดีมากๆ มองคุณว่าแบบถ้าได้อยู่ในชีวิตเขานะ เขาจะทำให้คุณยิ้มหัวเราะแล้วก็สนุกสนาน คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่ง มีเพื่อนมากมายรายล้อม มีสังคมที่ดี มีรากชะตา มีชีวิตที่ดีเลยไม่ได้สนใจเรื่องหัวใจเรื่องความรัก ชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้ว จะเอาใครมาแบบว่าปั่นป่วนมวนท้องทำไมนะคะ เขาคิดว่าโอ้ ทำไมเนาะ คุณถึงได้แบบว่า จีบยากดูหวงตัวดูแบบว่าเชิดหยิ่งใส่เขาขนาดนี้นะคะ คุณเขาอาจจะเกิดปีมะเมียปีมะแม่มะโรงมะเส็งได้ เขาคิดว่าคุณน่ะน่ารักเป็นคนที่แบบมีแบบอารมณ์ขันสนุกสนานแล้วก็เก่งด้วยอะถ้าหากว่าจะจีบคุณให้ได้เนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลยอะสำหรับเขาอะที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าโอ้ความรักมันเป็นเรื่องที่แบบอืมชอบก็แบบจีบก็ได้แต่ว่าถ้าแบบไม่ชอบก็ไม่ต้องสนใจแต่กับคุณเนี่ยต้องแบบว่านิดนึงนะคะเหมือนแบบคุณน่ะเป็นคนที่เข้าถึงยากจีบยากทำให้เขาหัวร้อนปั่นหัวเขาคล้ายๆว่าบางทีคุณก็แบบ friendly ใจดีสนุกสนานเหมือนเปิดใจแต่บางทีคุณก็ปิดกั้นเงียบแบบลึกลับเข้าถึงยากบางทีเขาไม่รู้เลยว่าคุณอะอยู่ไหนทำอะไรไปไหนกับใครแต่บางทีคุณก็เหมือนแบบ take หา take action หาเขารัวๆตอนนี้เขาไม่เข้าใจเธอเลยเธอเป็นอะไรเธอเป็นแบบ ผู้หญิงแบบสองคนในร่างเดียวหรือเปล่าอารมณ์สวิงอารมณ์แปรปรวนเขาคิดว่าคุณเนี่ย เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะคะเขาเลยรู้สึกว่าโอ้เข้าไม่ถึงคุณเลยแต่ว่าด้วยหัวใจและไฟปรารถนาที่มีอยู่ในตัวเขาที่มันมากกับคุณเนี่ยเขาเลยคิดว่าโอเคค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวไก่ตื่นนะคะเขาคิดว่ายังไงเขาก็จะต้องหาวิธีเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะแล้วก็อะไรที่เขาทำไม่ดีอะตอนนี้เขาอยากขอโทษคุณมากๆเลยอะพลังงานคืออยากขอโทษน่ะเราผิดไปแล้วถ้าเราทำให้เธอดูเยอะถ้าเราทำให้เธอดูอึดอัดนะคะ ไปต่อนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้เรามาดูซิเขาคิดและรู้สึกยังไงแปดดาบพลังงานของแปดดาบ Eight of Swords นะคะก็ยังคงเป็นธาตุลมเขารู้สึกว่าบางครั้งนะคะเขาเนี่ยเหมือนแบบ ว้าวุ่นพะว้าพะวงเป็นห่วงคุณเกินไปคิดถึงคุณเกินไปหรือบางทีเขาแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโอ๊ยแบบดีพอไหมดีไม่พอหรือเปล่าคุณเลยปิดกั้นคล้ายๆว่าถ้าดีพอคุณต้องเปิดใจสิเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้เขาก็ไม่ได้แบบว่าขี้โกงหรือเขาก็ไม่ได้แบบว่าหลอกลวงอะไรคุณนะเจอกันอยู่ด้วยกันเขาก็ treat คุณ take care คุณ offer คุณบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะมองว่าแบบก็ยังไม่โอเคยังไม่ใช่มันดูไม่มี passion มันดูไปกันไม่ได้มันดูไม่ตรงใจอะไรเงี้ยเขาคิดว่าคุณอะมองเขาว่าเป็นแค่คนคุยแต่เขาเนี่ยรู้สึกพิเศษกับคุณไปแล้วนะคะพลังงานของเลขแปด สิบแปด สิบเอ็ด สิบสองนะคะสิบแปด สิบเอ็ด สิบสองอยากบอกว่าฉันเนี่ย <coughs> มองเธอดีมากเลยนะแต่เธอเนี่ยโอ้รู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นแค่แบบว่าเกาะกำบังเขาคิดว่าคุณนะให้เขาเป็นแค่เกาะกำบังเพื่อให้ใครไม่กล้าเข้าใกล้วุ่นวายไข่ปลาช่อนกับคุณคล้ายๆว่า อ่ะเป็นไม้กันหมาให้ก็ได้ไปไหนมาไหนด้วยอะไรแบบเนี้ยคิดว่าแบบ คุณให้เขาพิ อ่าเขาให้คุณเป็นคนพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้พิเศษอะไรกับคุณเลยเพราะว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เขาคิดฉันอยากรู้ใจเธอแต่ว่าฉันเนี่ยเข้าไม่ถึงเธอเลยอ่ะบางครั้ง เธอก็อ่อนหวานนุ่มนวลดูแบบเสน่หาดูห่วงใยแต่บางทีเธอก็เงียบลึกลับดูนิ่งดูหัวเราะตลกโปกฮาบางทีเวลาที่เขานะคะส่งข้อความมารักนะคิดถึงนะเป็นห่วงนะแคร์นะคุณผู้ฟังก็แบบจะบ้าเหรอทะลึ่งอะไรเงี้ยไปชิ่วเพื่อนกันว่าไปอะไรแบบนี้นะคะหรือบางทีแบบ เขาแบบนิ่งเงียบใส่คุณบ้างคุณก็แบบเออเป็นไงบ้างอ่ะเออสบายดีเปล่าอย่าลืมกินยาอย่าลืมกินข้าวนะเขาก็แบบเธอเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายฉันเดาใจเธอไม่ถูกนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะคะเธอเป็นอะไรสองคนในร่างเดียวเธอเป็นนางฟ้าหรือแม่มดหรือว่าเป็นแบบอะไรให้ฉันเป็นอะไรฉันวางตัวไม่ถูกเขารู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันแหละที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เพราะคุณให้ความชัดเจนเขาไม่ได้เขาบอกว่าคุณเนี่ย เหมือนแบบเวลาอยู่กับเขาก็ดีกับเขาแต่เวลาเขาขอสถานะคุณก็ให้เขาไม่ได้คุณก็เหมือนแบบยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเรื่องคุยนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะคะเขาเนี่ยรู้สึกแบบ อยากจะรวบรัดตัดตอนอยากจะแบบว่าซัดสักน่วมนึงเอาให้น่วมเลยอะไรเงี้ยโมโหโมโหอารมณ์บางครั้งเขาก็รู้สึกโมโหว่าแบบเขาดีไม่พอตรงไหนเขาทำให้คุณเพื่อคุณขนาดนี้ยังไม่พอใจคุณอีกหรอนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะเขาเลยเป็นคนหัวร้อนอยากได้คำตอบเร็วๆทำอะไรก็ต้องการผลตอบแทนคือแบบว่าฉันทุ่มเทให้เธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันขอแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอให้ไม่ได้หรอคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบก็ไม่รู้สินะทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนเขาเลยรู้สึกแบบอย่าให้เจออย่าให้เจออีกครั้งหนึ่งนะคะดูสิเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเขามีแต่ใจให้คุณนะ passion moment ความเสน่หาความโรแมนติกความละมุนเขาอยากเจอคุณตลอดอยากเอาดอกไม้มาให้นะคะอยากชวนคุณออกเดทดินเนอร์ทานข้าวนะคะอยากจะทำทุกสิ่งอย่างให้คุณประทับใจแล้วเขาก็คงทำมาเสมอต้นเสมอปลายนั่นแหละแต่บางครั้งเวลาที่เขาขอสถานะแบบเออตกลงเราเป็นอะไรกันน่ะเราเป็นคนคุยคนพิเศษหรือว่าเราเป็นแฟนอะไรเงี้ยคุณผู้ฟังก็หัวเราะใส่เขาแบบฮ่าฮ่าฮ่าแบบอย่าพึ่งดีอะไรเงี้ยก็ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อนจนแบบว่าผ่านมากี่เดือนกี่วันกี่ปีแล้วนะคะเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีก็ถอดใจบางทีก็เศร้าใจเขาอยากมีโมเมนต์แบบ <coughs> อยู่กับคุณแล้วแบบอยากอ้อนอยากจับมืออยากนู่นนี่นั่นคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบเล่นตัวอะไรเงี้ยไม่ไปกับเขาคุณผู้ฟังพยายามที่จะแบบเลี่ยงที่จะเจอเขาสองต่อสองหรือเปล่าเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้อหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีคนอื่นอยู่แล้วน่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันจะสู้ฉันจะไฟเพราะว่าฉันจะเอาชนะใจเธอให้ได้สิ่งที่เขาคิด และรู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ ก็อยากขอโทษอะไรที่แบบเขาทำไม่ดีไม่พอใจบอกเขา แล้วก็อยากจะพิชิตหัวใจอยากเอาชนะใจคุณ เพราะว่าคุณคือคำตอบในใจของเขาแล้วว่า คุณน่ะมันใช่คนที่เขารักนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบผู้ชายแบบว่า อืม ไม่ต้อง take action เยอะ ถ้าเกิดคุณต้องการหรือว่าอยากได้เดี๋ยวคุณ take action เอง แต่คนคนนี้ด้วยความที่เป็นชาวแบบว่าธาตุลมบวกธาตุไฟไง ใจร้อนไง เขาเลยรู้สึกว่าโถ โถ โถ ขนาดเรา take action ขนาดเนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่าเราอยู่จุดไหนในชีวิตเธอ แล้วถ้าเรานิ่งเงียบนะเชิดไม่ ไม่คุยไม่ตอบโต้มันจะเป็นยังไง เธอก็แบบผลักไสเราทิ้งสินะคะ เขารู้ว่ายิ่งแบบเขาแบบทำมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้เห็นคุณงามความดีของเขามากเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคุณไม่สนใจ เขาก็จะทำ ทำ ทำ ตื้อ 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 แล้วก็แบบว่านะ ยิงความสุขรัวๆให้คุณแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าคุณคือคำตอบในหัวใจเขานะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิตอนนี้นะ เขาเนี่ย เขาคนนั้นของคุณเนี่ยที่อยู่ในใจ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงวันเดือนปีเกิด นึกถึงชื่อเขา นึกถึงความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยกัน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ Eight of Swords เออ Seven of Swords เจ็ดดาบ แปดดาบ เขาคิดว่าคุณมีความลับปิดบังซ่อนเร้น เขาคิดว่าคุณอาจจะคุยหลายคนหรือเปล่า หรือว่าให้เขาเป็นแค่ตัวเลือก ความลับเนี้ยอย่าให้เขารู้นะ เขาทำใจไม่ได้หรอก โอ้ แค่คิดก็เจ็บเด้อ เจ็บเด้อนะคะ พลังงานของแปดดาบ เจ็ดดาบ เขาคิดว่าคุณเนี่ย ให้เขาเป็นแค่ช้อยเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ คุณต้องมีใครสักคนหนึ่งที่แบบทำให้คุณรู้สึกเกรงกลัวเกรงใจหรือว่าหวั่นไหวแน่เลย เอ๊ะ หรือว่าคุณยังคิดถึงแฟนเก่าลืมแฟนเก่าไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่าคุณเปิดใจให้คนที่ออฟฟิศ เอ๊ะ หรือว่าจะมีป๋าสปอร์ตใจดีมา offer คุณนะ อุ้ย คิดเยอะ คิดมาก คิดเก่ง <coughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณผู้ฟังถึงยังให้สถานะไม่ได้ ก็แบบคิดเก่งขนาดเนี้ย แบบขี้กังวล ขี้ระแวงอ่ะ ใช่ค่ะ เขายอมรับ เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนขี้กังวล ขี้ระแวง เพราะว่าเขารัก เขาหึง เขาหวง เขาแบบว่าชอบคุณมากไง เขาถึงได้เป็นได้ขนาดเนี้ย ถ้าเธอมีความลับ ถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นแค่ตัวเลือกบอกเลยนะว่าฉันอยากรู้จังเลยว่าไอ้ตัวเลือกที่มันจะมาปะทะกับฉันเนี่ย มันจะดีแค่ไหนไหนเอาโปรไฟล์มาดูซิ คุณผู้ฟังก็แบบ ก็เขาเป็นแบบนี้แหละนางฟ้า <coughs> หึงหวงห่วงระแวงเราเลยไม่กล้าที่จะแบบว่าให้สถานะนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย เหมือนให้เขาอยู่ในเกมความรักของคุณหรือเปล่า เหมือนแบบ จะบีบจะตะ จะบีบก็ตาย จะคายก็รอด เขาไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือคุณนะ อย่าทำร้ายเขาเลยนะนะคะ แต่สุดท้ายยังไง อืม ด้วยความทั้งหมดทั้งมวล เขาก็ชอบคุณรักคุณ แล้วก็เสน่หาหึงหวงคุณอยู่ดีนั่นแหละค่ะนะคะ <coughs> ยิ่งเขารู้ว่าถ้าหากว่าคุณมีตัวเลือกมีช้อยมีคนคู่แข่งในความสัมพันธ์เขายิ่งจะแบบยิ่งอยากจะเอาชนะบุคคลเหล่านั้น แล้วก็พิชิตหัวใจคุณมากขึ้นนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิ <coughs> เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ โอ้ เก้าถ้วย เธอรักชูเจิดจรัสมีออร่า คุณมีความสุข คุณมีอิสระ คุณหวงแหนความโสด ต่อให้คุณจะแบบไปกินข้าวดูหนัง มีโมเมนต์แบบหัวเราะต่อกระซิกกัน หรือว่าไปแบบว่า so sweet กัน อ่า ขับรถไปนู่นนี่นั่นกัน แต่ว่าคุณก็ยังหวงแหนความโสด เหมือนแบบว่า <coughs> เวลาเธอโพสต์อะไร เธอไม่มีรูปเราเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่เก็บเก็บอาการเก่ง เก็บความลับเก่งอะนะ <coughs> เวลาที่คุณไปไหนกับเขา เขาถ่ายรูปให้คุณอะไรเงี้ย ถ้าแบบว่าคุณมีแว่นที่มันสะท้อนได้ คุณก็จะเหมือนแบบว่าเบลอๆอะไรเงี้ย พยายามหลบๆไม่ให้เห็นตากล้องอะไรเงี้ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ โอ้โห หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวรักอิสระ แล้วก็เก็บความลับเก่ง ไม่ให้ใครรู้เลยว่าไปไหนมาไหนกับใคร และเขาก็คิดเช่นนั้น เช่นนั้นเหมือนกัน ถ้าหากว่ารูปนั้น passion ตรงนั้นที่เขาคุณโพสต์อะไรแล้วไม่มีเขาอยู่ เขาก็อยากรู้ว่าคุณไปไหนกับใครนะคะ โอ้โห สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ เธอมันตัวร้ายตัวแสบตัวแม่ เธอมันเก็บความลับเก่ง เธอมันแบบว่า โอ้โห คล้ายๆว่ารักษาภาพพจน์ตัวเองดีมาก เขามองคุณดีนะ แต่บางครั้งก็อันตรายค่ะ เขามองว่าคุณดูแบบว่ารักอิสระดูอันตราย คือแบบทุกวันนี้นะ <coughs> ไปไหนมาไหนกับคุณกินข้าวดูหนังฟังเพลง หรือว่ามีโมเมนต์ so sweet โรแมนติก เวลาคุณโพสต์อะไรลงโซเชียล จะไม่ไม่ไม่ให้ใครเห็นแม้กระทั่งเงาเขาอะ เขาเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ฉันเป็นอะไรอะ ฉันเป็นของตายของเธอหรือเปล่า เป็นของเล่นของเธอหรือเปล่า โอ๊ย แค่คิดแล้วก็แบบว่าปวดใจปวดใจนะคะ เขามองคุณดีนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย <coughs> คุณทำเสมือนว่าเขาอะเป็นลูกไก่ในกำมือจะบีบก็ตายจะคายก็รอดนะคะ คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเกิดราศีกันกรกฎกุมนะคะ กันกรกฎกุมมังกรนะคะ มีนพิจิกนะ สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบเก้า สิบสองนะคะ สิบแปด ได้นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า หนึ่งสาม ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าเอาเถอะแม่คุณ ไม่ว่าคุณจะบอกใครหรือไม่ว่าคบกับเขาดีลกับเขาคุยกับเขาจะให้เขาอยู่ในความลับยังไงอะไรก็ได้ขอแค่ <coughs> สุดท้ายคนที่มี passion กับคุณขอเป็นเขาก็พอเหมือนแบบว่าเขารู้อยู่คนเดียวก็ได้ว่าอ่ารูปนั้นเขาถ่ายให้คุณร้านนี้เขาไปกับคุณหรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาซื้อให้คุณก็ได้อะไรก็ได้นะขอแค่คุณแบบว่าเออโพสต์ไปต่อให้ไม่มีเขาเขาก็โอเคนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าคุณเนี่ยโอ้โหรักอิสระหวงความโสดแล้วก็เก็บความลับเก่งนะคะ คุณน่ากลัวนะบางทีเขาก็บอกว่าเธอดูน่ากลัวมากเลยอ่ะบางทีเราก็เสียใจนะเธอไม่เข้าใจหรอว่าคนคนหนึ่งอ่ะเต็มที่กับเธอขนาดนี้เธอยังให้อยู่ในความลับอ่ะนะคะ เขาบอกว่าคุณเลอค่ารักชูเขารู้ว่าถ้าหากว่าคุณอ่ะเปิดตัวเขาคนอื่นต้องแบบว่าขวางคนอื่นต้องห้ามเขาอาจจะดูแบบโปรไฟล์ไม่ดีเท่าคุณอาจจะแบบดูแบบว่าไม่คู่ควรก็ก็ว่าไปนะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณห้าเหรียญเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่สนใจเขาบางทีเขาเหงานะบางครั้งนะคะเวลาที่คุณแบบว่าไม่ไปไหนกับเขาอะเหมือนคุณ judge เขาหรือเปล่าว่าเขาแบบว่า offer คุณไม่ได้รวยไม่พอให้หรือว่าพาไปกินในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาไม่ได้คุณเลยปฏิเสธเขาใช่เขาอาจจะแบบไม่ได้ร่ำรวยรักชูมีทุกสิ่งอย่างเหมือนที่คุณมีแต่ว่าทุกสิ่งอย่างที่เขามีเขาก็พร้อมที่จะ offer แล้วก็ให้ <coughs> แล้วเขาก็จริงใจเสมอนะคะความห้าเหรียญเก้าถ้วยนะคะอัศวินถือไม้เขาอยากบอกว่า เธอความรักเนี่ยมันใช่มันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินแต่ว่าตอนนี้แค่ร่างกายกับหัวใจและความหล่อละมุนความสวยละมุนของเราอะที่มีให้เธอเต็มร้อยเธอไม่โอเคหรอนะคะ บางครั้งคุณผู้ฟังอาจจะเกรงใจเขาเพราะว่าขนาดเขาแบบตังน้อยเขายังอยากจะเลี้ยงคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่บางทีคุณก็ผู้ฟังก็เหมือนแบบ ไม่ไปดีกว่าเกรงใจอะไรเงี้ยเขาจะแบบชอบออกห้องออกให้ตลอดอะไรเงี้ยนะคะนี่คือพลังงานของเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากบอกว่า <coughs> เขาอะไม่เคยทุ่มเทเปย์อะไรให้ใครขนาดนี้เท่ากับคุณเลยนะบางทีให้จนหมดตัวแล้วคุณยังไม่ให้สถานะเขาอีกอะเขาเสียใจนะคะโอ้พลังงานคนคนนี้นะคะราศีพฤษภราศีกันนะคะ พฤษภกันสิงห์กรกฎกุมนะคะมีนพิจิกนะคะอยากบอกว่า เธอไม่เข้าใจหรอว่าแบบฉันน่ะทุ่มเทกับเธอมากมายขนาดนี้ฉันมาดีฉันไม่ได้มาร้ายไม่ได้กะมาหลอกลวงมาเป็นแบบว่าสิบแปดมงกุฎเอาคืนทีหลังนะฉันแบบพร้อมที่จะผูกมัดชัดเจนนะถ้าเธอบอกว่าเซเยสให้ฉันเป็นแฟนนะฉันจะเปิดตัวเธอฉันจะทำดีตั้งใจหาตังหางานดีๆหาสิ่งดีๆเข้ามาให้เธอด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณขอแค่คุณเปิดใจให้สถานะเขาเขาจะแบบว่ากรีดร้องนะคะพลังงานของวันศุกร์วันอังคารวันเสาร์วันพุธวันอาทิตย์นะคะปีมะโรงมะเมียมะเสงมะแม่ปีขานปีวัวปีงูปีลิงปีหนูปีกระต่ายนะคะ ตอนนี้นะคะเขาสู้ไม่ถอยมากกับความสัมพันธ์นี้เขาจีบเก่งมาก คุณผู้ฟังก็ดูออกก็รู้แหละว่าเขาแบบว่าตั้งใจจีบตั้งใจรักตั้งใจ offer คุณขนาดไหน แต่ว่ามีมากมีน้อยก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคืออยากได้คำตอบว่าเธอรักฉันไหม ฉันรักเธอมากมายเลยนะ เจ้าสาวที่กลัวฝนของฉันนะคะ เหตุนั้นใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล ทุกคนจะแบบต้องแบบว่า ระหกระเหินหลีกไกล แต่เขาเนี่ยไม่ไปไหนเลย เขาจะสู้สู้สู้นะคะ เพื่อมีคุณอยู่ในชีวิตและเขาต้องเอาชนะคุณให้ได้ ดูสิ ราชินีถือดาบ ดูสิ ฉันจะแบบว่าฟาดฟันพิชิตหัวใจเธอ ไม่ว่าเธอจะดูเลิศเชิดหยิ่งยังไงในสายตาผู้คนเข้าถึงยากจีบยากอะไรยังไง แต่ว่าฉันเนี่ยก็เข้าถึงเธอได้มากกว่าใครแล้ว เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความแพรวๆมั่นอกมั่นใจว่าเขาเนี่ยก็อาจจะตรงสเปคตรงปกตรงใจคุณบ้างแหละ ถ้ามิเช่นนั้นคุณคงไม่ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงหรือว่าให้เขาขับรถนู่นนี่นั่นให้ หรือบางทีเวลาคุณอยากได้อะไรเขาก็รีบเอาไปให้ไปหาเลยนะคะ หลายครั้งเวลาที่ เพื่อนของคุณหรือว่าคนรอบข้างคุณถามว่าไปไหนมาไหนกับใครคุณไม่พูดคุณเงียบคุณไม่บอกเลยให้แบบคิดไปกันเองอะไรเงี้ย เขาก็แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบโอ้แบบนี้มันยังไงเนี่ย หรือว่าเธอมีใครที่แบบซ่อนไว้แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอมีใครซ่อนไว้คนคนนั้นคงเข้ามากระโจนถามเธอแล้วแหละ หรือว่ามาคอมเมนต์ถามเธอแล้วแหละ เราส่องเธอตลอดส่องโซเชียลเธอตลอดก็ไม่เห็นมีคำพูดอะไรที่มันแย่ๆ นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าตอนนี้คุณกำลังให้โอกาสเขาอยู่และคล้ายๆว่ากำลังพิสูจน์อยู่ว่าเขาจะ ทนคุณได้มากแค่ไหนใช่ไหม ใช่ไหม เขาคิดว่าคุณกำลังทดสอบและพิสูจน์เขาว่า เขาจะทนคุณได้มากแค่ไหนเสียใจจะหนักกว่านี้พี่ก็โดนมาแล้วพี่ทนน้องได้เสมอคนคนนี้นะคะจะพยายามและก็ต้องพยายามที่จะพิชิตหัวใจคุณ ทดสอบผ่านกฎเกณฑ์ความรักของคุณผ่านความเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนของคุณเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาทุ่มเทมากๆเขาแบบว่าตั้งใจรักตั้งใจเสน่หาแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกับใครและไม่ค่อยได้และไม่มีใครที่จะได้แบบว่า รับความรู้สึกดีๆแบบนี้จากเขาเช่นคุณนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบเขาเข้าใจว่าแบบโอเคถ้าคุณจะมีกฎเกณฑ์ให้เขาต้องผ่านกฎนั่นกฎนี้เขาก็จะพยายามต่อไปนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่าแบบเอาเขาไปเทียบกับใครหรือว่าอยากจะแบบ คล้ายๆว่าอย่าเห็นเขาเป็นลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เขาไม่อยากแพ้เลยในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากเอาชนะใจคุณแล้วก็อยากเอาชนะใจตัวเองด้วยว่าจะทนคุณได้ถึงจุดสุดไคลแม็กซ์ที่จุดไหนนะคะ แต่คนคนนี้จริงใจหวังดีแล้วก็ละมุนโรแมนติก แล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจคุณมากๆตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณและหวังว่าวันหนึ่งคุณจะเปิดใจให้โอกาสเขาหรือบอกเขาว่ารักเหมือนกันชอบเหมือนกันแคร์เหมือนกันนะคะ นี่คือพลังงานวันนี้น่ารักกรุบกริบเบาๆนะคะ กับคำตอบที่เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ happy bye bye นะคะ